เราจะทำ sourdough คอมบูชา โดยใช้คอมบูชาของนี่นะคะผลิตภัณฑ์นะคะ
อ๋อมันใช้ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช้ได้เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นพวก
อืม
อันนี้มันเป็นอะไรพรีไบโอติกเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่เป็นโปรไบโอติก
โปรด้วยใช่ไหม
ก็คือมีจุลินทรีย์ดี
โอเค โอเคเพราะไอตัว sourdough มันก็เป็นพรีไบโอติกเหมือนกัน
อืม อ่า
สรุปแล้วมันก็จะดีต่อระบบการย่อยของเรานะคะแล้วมันจะช่วยเรื่อง anti aging ได้ด้วยนะคะเมื่อสุขภาพในกายของเราดีนะคะเราก็จะแบบ ยังสวยอยู่ประมาณนั้น
อ๋อ แล้วเดี๋ยวนะ ไอตัวคอมบูชาเนี่ยเวลาเอาไปใช้ใน
เนี่ย
sourdough เนี่ยมันใช้ในส่วนไหนอะคะ
ในไง ก็คือเราจะใช้ตอนเราเลี้ยงยีสต์นี่กำลังจะบอกว่าเนี่ยตอนเราเลี้ยงยีสต์เนี่ยอันนี้จะเป็นยีสต์ธรรมชาติของเราตัวยีสต์ธรรมชาติอ่ะเวลาเขาเลี้ยงเขาเรียกว่า
อืม อ๋ออืม อืม
levain ใช่ไหม sourdough starter
อืม อืม
เวลาเลี้ยงอ่ะปกติมันแค่แป้งกับน้ำแต่ตอนนี้สิ่งที่เราทำเราก็คือเราเอาแป้งกับน้ำคอมบูชาอันนี้ซึ่งน้ำอ่ะเอาจากของกระเตนไปนั่นแหละนะเอาของเตนไป
อ่า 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 แฮปปี้กระเตนอืม
แล้วเสร็จแล้วอ่ะของ HappyKraten ถึงเวลาปุ๊บเนี่ยซื้อไปที่บ้านใครก็ทำได้นะก็คือพอซื้อไปแล้วเนี่ยเราไปเติมอาหารให้เขานิดนึงเพราะว่าของเต็นน่ะหมักแล้ว 21 วันน้ำตาลมันจะหายไปน้ำตาลมันจะน้อยไปเพราะฉะนั้นน่ะก่อนที่จะมาทำอ่ะสิ่งที่น้ำทำก็คือเอาง่ายๆยีสต์กินน้ำตาลเป็นอาหาร
อืม อืม น้ำตาลมันน้อยอืม อืม
น้ำตาลกินทั้งน้ำตาลในแป้งกินทั้งน้ำตาลเลยดังนั้นน้ำเอาไปปุ๊บได้จากเต็นมาเอาไปเติมน้ำตาลก่อนเอาเนี้ยเทใส่เติมน้ำตาลสักช้อนนึงอะไรเงี้ยช้อนโต๊ะคนคนคนแล้วก็ทิ้งไว้ให้เขาอะละลายแล้วก็ทิ้งไว้สักวัน2วันนะคะวันที่2วันที่3เนี่ยเอาตัวเนี้ยผสมกับแป้ง
อืม อืม อ๋อ
แล้วก็คนคนก็คือเลี้ยงเขาอะเลี้ยงเช้าเลี้ยงเย็นก็คือ
อืม
ส่วนผสมก็คือ1ต่อ 1ถามคุณลูกศิษย์สิคะ1ต่อ 1คืออะไรคะ
ค่ะ ค่ะ หนึ่งต่อหนึ่ง แป้งหนึ่งแล้วก็คอมบูชาหนึ่ง
โอเค1ต่อ1 แป้ง50
อืม
กรัมคอมบูชา
50 กรัม
ถูกต้องเก่งมาก
ก็คือเลี้ยงอันนี้คือการสร้างเลอแวงซึ่งเรียกว่าเป็นตัวตั้งต้นในการทำไอตัว
ถูกต้อง ใช่
sourdough ใช่ไหมอืม
ใช่เรา ก็เลี้ยงเช้าเลี้ยงเย็นนะคะก็คือเหมือนแบบ6
อืม
โมงเช้าก็เลี้ยงทีนึง6 โมงเย็นก็เลี้ยงทีนึงอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลี้ยงไปสัก 3-4 วันแล้ววันเนี้ยพอเราจะอบวันที่เราจะอบเนี้ยเราจะเอามันออกมาแต่คราวเนี้ยเนื่องจากว่ามันจะมีความเป็นกรดซึ่งจริงๆมันเป็นกรดที่ดีนะมันเป็นกรดแลคติกอ่ะมันเป็นแลคโต
อืม นี่ อืมใช่ใช่มันเป็นกรดอินทรีย์
แลค ใช่มันเป็นกรดที่ดีแต่ว่าเราไม่อยากให้มันเป็นกรดเกินไปเพราะฉะนั้นวันสุดท้ายที่เราจะ
แลคโต อืม
bake อ่ะน้ำก็จะเอาไอ้ตัวตั้งต้นออกมา1 ส่วนใช่ไหมเติมน้ำ1ส่วนเติมแป้ง1ส่วน
อืม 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 อ่า
หรื อจะเติมน้ำ2ส่วนเติมแป้ง2ส่วนก็ได้เป็น1 ต่อ
อืม
2ต่อ 2ก็ได้ แต่ก่อนที่เราจะไปทำเป็น sourdough นะคะเดี๋ยวดูจี้ขอชิมหน่อยจี้ว่าเป็นยังไงบ้าง
อันนี้รสใหม่นะจ๊ะ
รสใหม่ยังไม่เคยชิมเลย
รส Warm Night จะเป็นกลิ่นควันไม้
อ๋อ
แล้วจะช่วยทำให้คนที่แบบไม่ชินกับคอมบูชาหรือกลิ่นหมักดองอ่ะคือหมายความว่าจะดื่มได้ง่ายขึ้น
อ๋อควันไม้
อ่ะ
ฉะนั้นเนี่ย
อันนี้
อันนี้เราใส่แป้งไปแล้ว
คืออะไร
แป้
แป้งเราตวงไว้
งขนมปังแป้งขนมปัง
เราใช้เท่าไหร่แป้ง
แป้งใช้600กรัม
แป้ง600 กรัม
ใช่
แล้วก็มีเกลือใช้เกลือ
เกลือใช้ 2% ของแป้ง
เกลือชมพูนะจ๊ะสูตรนี้
6 2 12ก็คือเกลือ12กรัมแล้วเราเนื่องจากว่าเราอ่ะอยากให้ไอตัวเนี้ยมันเปรี้ยวอยู่แล้ว
12 กรัม อืม
โดยปกติถ้าทำ sourdough แบบ pure จริงๆอ่ะ
อืม
เราจะต้องหมักข้ามคืนซึ่งเราไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้
เราก็จะอยู่ได้นะ
เราไม่สามารถอยู่จนข้ามคืนกันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยช่วยมันนิดนึงใส่
อ่า อ๋อมีตัวช่วย
instant dry yeast ไปสัก
อ่า
1% นะคะแล้วก็ใส่ตัวเลอแวงไปวันนี้เราใส่ 20% ของแป้งแล้วน้ำเนี่ย
ค่ะ อืม
65% ของแป้ง
อืม
ก็คือคนที่เป็นเขาเรียกอะไรมือใหม่อะพยายามเล่น
อืม
hydration ประมาณ 60-65 พออย่าไปเยอะ
hydration ก็คือการใส่น้ำไม่ต้องให้เหลวมาก
น้ำ ใส่น้ำอย่าให้เหลว
มันจะมีปัญหาตอนนวด
ประมาณนั้น ถูกต้องเพราะฉะนั้นใส่เลยค่ะทำเลย
ทำแล้วนะ แล้วอันนี้ใส่ยังไงคะ
ยกค่ะยกอันนี้ก่อน
ยก เสร็จแล้วขนมปัง sourdough นะคะ
เน่ test เลยเคาะเคาะงี้มันต้องแบบว่ามีเสียง crust หน่อยนะคะ
อืม
ขนมปังพวกนี้เขาอยากได้ crust ที่เปลือกแข็งแล้วก็ข้างในอ่ะนุ่มเหนียวนะคะ
อืม
เราก็จะหั่นเลย
อันนี้เราจะลองดูข้างใน
โอ้ยเสียงดีมาก
ใช้ได้เลยอ่ะ เสียงดีเสียงกรอบเลยอ่ะ
งามก๊อบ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  ได้เลยนะคะ
โอ
เพราะว่าเรามือหัดใหม่เรา
้
hydration ไม่ต้องสูงมาก หมายถึงน้ำอ่ะไม่ต้องเยอะมากนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ประมาณนี้ได้รูพุนกำลังสวยเลย นี่ดูสิ แน่เดี๋ยวให้ชิม
ขอบีบหน่อยสิบีบบีบบีบ
เนี่ยโอเค
อุ๊ย
กรอบมาก เดี๋ยวขอ
เสียง
เสียงดีอ่ะ
โอ้เสียงดีอ่ะ
จริงเฮ้ยเตาดีเนี่ยดู อบออกมาแล้วแบบได้เลยนะ sourdough เนี่ย
อันนี้คือแบบว่าทำที่บ้านเราเลยเพราะฉะนั้นเราอ่ะไม่ต้องไปซื้อแล้ว
ใช่
sourdough เราสามารถทำเองได้สูตรของฟู้ดเด็ดทำออกมาเป็นแบบนี้แล้วพอได้เตาได้เครื่องมือที่มันแบบว่า
อืม
ตอบโจทย์เราอ่ะมันทำให้การทำ
โอ้
sourdough ของเรามันง่ายขึ้น